สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ใบแรก Ten of Cups ความสุข ความหวัง ความสำเร็จ ครบเลยนะคะ Devil Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ Judgment การรอคอย การประกาศข่าวดีที่จะได้รับ The Magician เป็นไพ่ผู้หยั่งรู้นะคะ และก็ Three of Swords สามดาบ Three of Pentacles สามเหรียญ The Hierophant ไพ่สังฆราช Six of Cups หกถ้วย ความหลังความเก่าที่ที่เคยมีความสุขอะเป็นเรื่องราวที่ดีๆ สุดท้าย Nine of Swords เก้าดาบ มีอะไรเกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณเจ้าชะตาในช่วงตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ในเรื่องของครอบครัว ความสัมพันธ์ ความรัก ความใส่ใจ ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน คุณมี ความรู้สึกที่ คำว่าครอบครัว คำว่าครอบครัวมีความสุข ในช่วงตอนนี้เป็นความรักที่ อาจจะ มาจากครอบครัวก็ได้ พื้นฐานหรือคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือคนที่อยู่ ในรอบๆตัวคุณ รักรักมาก รักแรง เป็นความหึงหวงเลยก็ได้ในช่วงตอนนี้ มันหมายความว่าคุณมีความรักที่ค่อนข้างที่จะถ้ารักก็คือรักมาก รักมาก หึงมาก โกรธมาก สำหรับชาว ราศีเมษในช่วงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอให้ขยายความรู้สึกให้ละกัน ในช่วงตอนนี้คุณ รู้สึกยังไงในความรักในความสัมพันธ์ของชาว ลัคนาราศีเมษ คุณกำลังเหมือนคุณจริงจังอะ จริงจังในความรักครั้งนี้มาก และก็ Queen of Wands ชัดเจนจริงจังชัดเจน มั่นคงในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาก รักจริงด้วยช่วยเหลือ ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นคนที่ถ้าได้รักใครสักคนแล้วอะ คุณจะจริงจัง คุณจะจริงจังมาก แล้วคุณก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้ได้อยู่กับคนรัก ใส่ใจด้วย ใส่ใจดูแลห่วงใยคนรักเป็นอย่างดี และคนรักของคุณล่ะ นะคะ คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เหมือนเขากำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคำตอบอยู่ก็ได้ เขารอคำตอบ เขาก็รู้แหละว่า เขา เขาได้รับความรักจากคุณ มาแบบมาแบบเต็มที่ แต่บางทีเหมือนยังรอ ยังรอ ยังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องราวในความสัมพันธ์ และเขาก็ก็จะได้รับ เขารู้นะ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอีก The Magician ก็เข้ามาบอกนะคะ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทุกการกระทำที่ ที่คุณ ที่คุณทำให้ ที่คุณรัก ที่คุณใส่ใจ คุณห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างเขารับรู้ และบางครั้งเหมือนกับว่า รอ รอจังหวะ รอโอกาส หรืออาจจะมีในเรื่องของข่าวดีก็ได้ น่าจะเป็นตัวคุณที่เซอร์ไพรส์เขามากกว่านะ เขารอโอกาส รอจังหวะ รอข่าวดีจากคุณ อืม การนัดหมายหรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่อาจเคย ได้พูด ได้คุย ได้ตกลงกันก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับว่า เราฟังคำตอบอยู่นะ เมื่อไหร่จะเคลียร์ เมื่อไหร่จะพูด หรือว่า นัดหมายสักทีประมาณนั้น เป็นเรื่องราวที่ต่างฝ่ายต่างต่างเข้าใจแล้วก็เคยพูดคุยกันมาก่อน และในเร็วๆนี้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เหมือนกับจะมีโอกาส มีโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นนะคะ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ คุณจะได้รับโอกาสนั้น มันจะมีในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม สำหรับชาวราศีเมษที่ตัวคุณจะได้เริ่มจะได้ทำ อืม จะได้เริ่มจะได้ทำปฏิบัติการทันทีนะคะ มันจะมีโอกาสเข้ามา ในจังหวะในชีวิตในช่วงที่ มันพร้อมน่ะ ในเมื่อองค์ประกอบภายนอกมันพร้อม มันพร้อมแล้วนะคะ อืม คุณก็จะได้ได้รับโอกาสนั้นเข้ามานะคะ ได้รับโอกาสนั้นเข้ามา และในความคาดหวังในความสัมพันธ์ บางครั้งอาจจะเหนื่อย สามดาบ ในที่นี้หมายถึงว่ามีความกังวลก็ได้ เป็นความเหนื่อยก็ได้ เป็นความทุกข์ก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ เพราะแค่สามดาบนั่นเอง อาจจะมีในเรื่องของความสิ่งที่เคยทำให้เจ็บช้ำมาก่อน แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะมันมาคู่กันกับตัวเนี้ย Eight of Pentacles คุณจะได้รับโอกาส หรือไพ่ใบนี้นะคะ มันหมายความว่าคุณได้รับการอภัยก็ได้ การอภัยจากคนรัก อืม ได้รับโอกาส ได้รับโอกาสจากคนรัก เขาให้อภัยคุณ เขาเปิดใจให้คุณก็ได้ จากที่เคยเสียใจผิดหวังอกหักหรืออะไรอ่ะ คุณอาจจะได้รับโอกาส โอกาสจากคนรักอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ สำหรับการกลับตัวกลับใจ อืม กลับตัวกลับใจ เพราะที่ผ่านมาเหมือนคนรักของคุณเขาก็รู้นะ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้การกระทำของคุณ เขารู้ว่าคุณทำอะไร อยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ประมาณนั้น และแล้วคุณก็จะได้รับโอกาสจากที่เคย อาจจะเคยไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ ต่อไปนี้คุณจะได้รับโอกาสนั้น ขอดูความรู้สึกของคนรักให้แล้วกันนะคะ ความรู้สึกของคนรัก เขาคิดอะไรอยู่เขาเข้าใจรับรู้ทุกสิ่ง บางทีมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่อยากพัก อยากพักแล้วค่อยกลับมา อืม พักให้สบายใจก่อน สบายตัวสบายใจก่อน แล้วก็กลับมา กลับมา อืม นะคะ นี่วางดาบแล้ว ไม่สู้แล้วนะคะ ไม่สู้แล้ว เหมือนกับเตรียมตัวเตรียมใจอะ กลับมาเพื่อที่จะได้สามถ้วย เพื่อจะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาก็ให้มันเปลี่ยนไป The Temperance ก็เข้ามาบอกมันต้องมีการปรับเปลี่ยน ต้องมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนด้วยเวลา ด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันทำให้เขาคิดได้ มันทำให้เขาคิดได้ เพราะบางครั้งอ่ะ มันอาจจะเกี่ยวกับอารมณ์ซะมากกว่า ถ้าเราจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ประมาณนั้น มันก็ความรักมันก็ยังคงอยู่ มันอาจจะมีทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ แต่ความรักมันมันก็ยังอยู่อ่ะ มันเป็นชีวิตค่ะ มันเป็นชีวิต มันเป็นรสชาติของชีวิต ต้องเจอกันแบบนี้อยู่แล้ว แต่ดีที่ว่าคนรักของคุณเขา เขาเข้าใจ เขาเข้าใจ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ช่วงนี้มันสวิง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ่อยอยู่บ่อยครั้งนะแค่หน้าไพ่แค่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่า อารมณ์ก็สวิง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ่อยครั้งแต่ด้วยชาว ราศีเมษเองคุณคิดว่ายังไงมันก็คือครอบครัว คุณต้องการเรื่องของครอบครัวความสุขเพราะพื้นฐานของคุณมาจากคำว่าครอบครัว ครอบครัวที่ ที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตามันคือความสุข มันคือความสุขนั่นเองและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณเขาก็ เขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่า รอ รอในเรื่องของการตัดสินใจหรือรอการกระทำของคุณเท่านั้นเองเพราะบางครั้งเหมือนกับ คุณ ไม่ค่อยมีเวลาหรือไม่ค่อยใส่ใจหรือมันมีช่องว่างที่เข้ามาบางครั้งนะคะบางครั้งเพราะฉะนั้นแล้วในในช่วงตอนนี้ ถ้าเป็นความสำคัญของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงตอนนี้ อาจจะ แนะนำว่าอาจจะไปทำบุญ ทำบุญหรือไม่ก็ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงตอนนี้อยู่ก็ได้แต่ความคิดภายในจิตใจของคุณตอนนี้คุณคิดถึงเรื่องราวความหลังอดีตครั้งเก่าคุณคิดถึงแล้วคุณก็มีความสุข Six of Cups ไพ่ใบนี้หมายถึงความสุข แต่มันเป็นเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาแล้ว พอคุณหวนย้อนกลับไปคิดถึง ครั้งไหนก็ทำให้มันมีความสุขอ่ะมันอิ่มเอมเกิดขึ้นภายในจิตใจแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆใดๆก็ตามแต่ลึกๆแล้วในความรักในความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจ ก็ยังมีช่วงมีบรรยากาศดีๆที่ความหลังที่เราเคยมีความสุขร่วมกันมาก่อนมันทำให้ เกิด ใจฟูอ่ะใจฟูขึ้นมา ใจฟูขึ้นมาแต่ไพ่สรุปใบสุดท้ายอ่ะมันเก้าดาบ ยังไงเหมือนกับว่าในช่วงนี้อยากพัก เหมือนกับเหนื่อยเหมือนมันมีปัญหาเข้ามา ปัญหาที่มันยังคลี่คลายไม่ได้อะ เก้าดาบหมายถึงความเจ็บ ความเจ็บช้ำความปวดความเครียดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขอไพ่ขยายใบสุดท้ายให้แล้วกันนะคะ คืออะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษทำไมต้องเป็นเก้าดาบ แล้วคุณจะ ผ่านมันไปได้ไหมในเก้าดาบ ในครั้งนี้ Queen of Wands จะผ่านไปได้ด้วยผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณนับถือ คุณที่คุณนับถือคนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณนั่นแหละ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณเขาเหมือนกับว่า เข้ามามอบโอกาสให้คุณอะ เข้ามามอบโอกาสให้กับคุณ และคุณก็ได้รับจริงๆด้วยสองถ้วย โอกาส ความรู้สึก ความผูกพัน เป็นไพ่คนรักด้วยก็ได้ หมายถึงการ การพูดคุยกัน การหันหน้าเข้ามาหากัน การ ปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัยสิ่งต่างๆอ่ะ อืม เหมือนกับเอามาแชร์กัน เอามาแชร์กัน เอามาเคลียร์กัน เอามาพูดกัน เปิดอกคุยกันนะคะ เปิดอกคุยกัน ด้วยความเข้าใจนะ สองถ้วย ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง เกิดจากผู้ใหญ่คนนี้นะคะ แล้วก็เดท เมื่อมันถึงเวลามันก็ต้องเคลียร์ อย่ากังวล อย่าเครียดอะไร มาก อย่ากังวล อย่าเครียดอะไรมาก อย่า อย่ามีทิฐิหรือว่าอีโก้ของตัวเองสูงมากเกินไป ช่วงนี้มันต้อง มันต้อง balance อะนะคะ ไพ่บอกว่า มันต้อง balance ต้องทำให้มันได้ และคำว่าสุดท้ายก็คือ Four of Wands สี่ ไม้เท้า นั่นหมายถึงว่าครอบครัวการเริ่มต้น การเริ่มต้น การก่อร่างสร้างครอบครัว การเริ่มต้นไปด้วยดี การเจรจา หรือว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองอะไรก็ได้ มันหมายถึงความสุข หมายถึงความสุข หมายถึงการเริ่มต้นที่ดี ความมั่นคง ความรัก กับคนรัก กับคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ กับคนรัก กับคู่รักของคุณนั่นเอง แต่ก่อนที่จะได้ไพ่ใบนี้ มันต้องมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยก่อน และคุณ ก็ต้อง พูดคุยกัน นะคะ พูดคุยกัน ตกลงกันได้ และความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็จะยังคงอยู่ แล้วก็มั่นคงตลอดไป เพราะใดๆแล้วอ่ะ คนรักของคุณเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ เขาก็ยังผูกพัน ทุกสิ่งทุกอย่างเขารับรู้ได้ และเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็รอโอกาสมันก็เข้ามา โอกาสมันก็เข้ามา มันจะมีจังหวะ ในช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตที่คุณจะรับรู้ได้ว่าโอกาสมันเข้ามาแล้วนะคะ โอกาสมันเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันมา เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ด้วยกัน การที่จะ ให้ความรักมันยังคงอยู่ มองแต่จุดที่ดี มองแต่ส่วนที่ดีเอาไว้ และความสัมพันธ์นั้นจะยังคงอยู่และมั่นคงตลอดไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้อารมณ์ คิดไปแต่ในทางลบ มันก็ไปกันไม่รอด แต่ว่าเรายังมองถึงส่วนดีของอีกฝ่ายที่ยังมีให้กัน ความรักมันก็จะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นราศีใดๆก็ตามนะคะ ทุกคลิปในที่นี้อาจารย์มักจะแนะนำว่าถ้าเราคิดว่า ชีวิตของเราเราต้องเดินหน้าต่อไป เราเลือกแล้ว เราคบแล้ว มันก็ต้องมีบ้างสุขทุกข์ปะปนกันไป เว้นแต่ว่าเราเลือกที่จะมอง จุดไหนแค่นั้นเองนะคะ ส่วนไหนตรงนั้นเอง แม้ว่าความดีอาจจะมีน้อย แต่เราเลือกที่จะมองเพื่อให้ความรักยังคงอยู่ และมันก็ผ่านไปได้ ผ่านวัน ผ่านเดือน ผ่านปีไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจ และการปฏิบัติที่ดีต่อกันและกัน นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ